Oh! Oh my god!
ไปสวยเฟิร์สบัต ล้อมล้อม
お前はもう死んでいる。
เฮีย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 แบบ สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนที่เข้ามารับชมช่อง FirstOne ด้วยนะครับ ก็วันนี้ผมจะมารีวิวตัวโกงนะครับ เป็นตัว Eland'orr นะ skin ใหม่นะทุกคน เดี๋ยวจะแนะนำน้องๆนะครับ ว่าตัวนี้มันจะดียังไงข้อเสียยังไง ถ้าคนที่เล่นแถว rank สูงๆ rank ก็เละนะครับ ก็คือน่าจะพอเข้าใจนะว่าตัวนี้เป็นตัวที่แบกง่ายที่สุดเลยนะสำหรับการเล่น rank คนเดียวนะครับ หรือว่าการแบก rank คนดูหรือแบก rank อะไรประมาณนี้ครับ จะเป็นตัวที่หาตัวแก้ทางได้ยากนะครับ ซึ่งเป็นตัวป่าที่ snowball ไวมาก มันจะเป็นประมาณนี้นะครับ นี่นะครับสำหรับ Eland'orr นะทุกคน ซึ่งเป็นตัวเดียวในเกมนี้นะครับที่สามารถรับมือได้เกือบทุกตัว จะมีตัวที่ชนะทาง Eland'orr อยู่ไม่กี่ตัวนะครับในเกมนี้นะครับ น้องๆสังเกตดูไหมเขาจะแพ้แค่ carry นะครับ เช่นโทน ลาวิล เช่นโจ๊กเกอร์อะไรประมาณนี้นะครับคีล่า ลิปโป้ เออร์เลอร์ คือจะเป็นคินงคินแนกอะไรทุกตัวจะแพ้ Eland'orr หมดเลยนะครับ ถ้าป่าชนป่ากันจริงๆอ่ะมีไม่กี่ตัวที่สู้เขาได้นะครับ จะเป็นมีบัตเตอร์ไฟตัวหนึ่งที่สู้เขาได้นะ ตัวเนี้ยโดนแก้ทางง่ายมาก Eland'orr แพ้แค่ตัวเดียวเลยใน rank อ่ะ สังเกตว่าซีซั่นที่แล้วซีซั่นที่ผ่านมาหรือซีซั่นก่อนเนี่ยก็คือจะเป็น Eland'orr ฮิตมากเลยนะครับ ตัวนี้ซึ่งเจอได้ทุกตัวนะ strong มากๆ ผมให้อีกประมาณ 2-3 patch ข้างหน้าก็ยังอยู่นะครับ ตัวนี้ทุกคนน้องๆ เดี๋ยวเราจะมาแนะนำพลังแฝงนะครับ พลังแฝง Eland'orr นะครับ ก็จะเป็นตายเกิดนะครับ นี่นะครับใส่ Mark of Frost คือตัวแข็งแล้วก็อันนี้ก็คือปกติทั่วไปนะครับ เก็บ stack เวลาเราได้ค่า แล้วก็จะเป็น Inner Secret นะครับตายเกิดแล้วส่วนพลังแฝงนี้ก็คือจะเป็น fighter ระยะประชิดอันนี้ก็จะเป็นพวก skill ก็คือพลังแฝงก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ส่วน rune นะครับ rune ตอนนี้คือ ส่วน item นะส่วนใหญ่ Eland'orr อ่ะถ้าเป็น meta นี้เขาจะเล่นสายตีแทงนะครับ ซึ่งตอนนี้ป่า fighter จะมากันเยอะมาก พวกตัวแทงจะมากันเยอะมากครับ Eland'orr สมัยตอนที่เขาเล่นกันคือจะมี2สายครับ คือสายนี้สายดูดเลือดสายยิงก็คือเอาไว้เจอตัวบาง สายนี้เอาไว้เจอพวก assassin จะดีมากๆนะครับ สายที่ผมตั้งไว้อยู่ แต่ตัวอีกสายหนึ่งก็เอาไว้ตีแทงนะครับทุกคนบูทกันซีซีแล้วก็ทารอนมูลานะครับ ทารอนมูลาคีแล้วก็ตายเกิดนี่นะครับ สายนี้เอาไว้โจมตีแทงนะครับ ซึ่งเจอพวก fighter อย่างพวกเออร์เลอร์ลิปโป้สกัดอย่างเงี้ยคือจะออกของแบบนี้คือจะดีมากๆนะครับสำหรับเจอตัวพวกอย่างนี้นะครับวันเดอร์อย่างนี้นะครับพวกโอโมโอเมก็คือสู้ได้สบายนะครับ ไปเดี๋ยวเราไปดูกันนี่ผมจะเล่น rank ID หลักนะครับประมาณ 80 ดาวนะเดี๋ยวผมให้ดูว่าถ้าเราเล่น Eland'orr โอกาสชนะเราจะเยอะมากๆนะทุกคนใน rank นะครับทุกคนคือถ้าน้องอยากจะขึ้นกอเลียหรืออยากจะไต่ rank อะครับถ้าเราเล่นตัวนี้ทุกวันทุกวันทุกวันเราจะมีความเก่งขึ้นความช่ำขึ้นครับตัวนี้จะเป็นตัวที่ต้องเล่นบ่อยนะครับ Eland'orr เราจะรู้มุมการปล่อยผีเสื้อหรือ step การพิ้วเราก็จะเก่งขึ้นเรื่อยๆนะครับถ้าเราขยันฝึกฝนและเล่นบ่อยๆนะครับน้องๆก็จะเป็นคนที่มี skill play การแบก rank ขึ้นด้วย ตัวนี้เป็นตัวที่แบก rank ง่ายมากๆสำหรับใครที่อยากเก่งขึ้นหรืออยากจะไปแบก rank เพื่อนๆนะนี่สมมุตินี่ตอนนี้เดี๋ยวผมจะแนะนำนะคือเราไม่ต้องกลัวอะไรเลยนะต่อให้เราเจอ carry ฝั่งหนึ่งเป็นตัวชนะทางเราก็จริงอะแต่ถ้าเราเล่น rank เราสามารถ snowball ได้ง่ายมากนะนี่เราก็แบนอยู่ไม่กี่ตัวก็พอซาต้าเราเจอได้ตัวเราแบนบัตเตอร์ไฟทิ้งไว้ตัวนึงก็พอสำหรับการไต่ rank นะทุกคนเพื่อที่เราจะได้ปิดตัวที่จะเคาน์เตอร์เราแล้วเราก็จะ first Eland'orr นะทุกคนนี่ Eland'orr ผมลืมซื้อ skin ใหม่ทุกคน โอ้โห ไม่ทัน ไม่เป็นไร ตาหน้าแล้วกัน skin ใหม่เพิ่งเข้ามาด้วย อยากลองเล่นจริงๆ นี่นะ เราเจอได้ทุกตัวนะครับ เนี่ยเขาเลือกไอลงไอริมาอะไรอย่างงี้มันก็แพ้เราหมดเลยนะ นี่เราจะแพ้แค่ไวโอตัวเดียวนะทุกคน เห็นไหมสังเกตดู ตอนนี้เราแพ้แค่1ตัวนะครับ คือไวโอเลตไอริเนี่ยเราสู้ได้สบายมาก เพื่อเราจะเลือกอะไรก็ได้นะ เราแค่ first Eland'orr มาเราก็จะได้หมดแล้วสำหรับใน rank นะครับ แต่ถ้าในแข่งเลยนะอาจจะไม่ค่อยได้เห็นนะ เพราะมันมีตัวแก้ทางกันเยอะ เขาจะเล่นกันเกมนานนะครับ ในแข่งซึ่ง Eland'orr จะเป็นตัวที่ late game จะสู้ carry ตัวปกติไม่ค่อยได้นะ เนี่ยเขาเลือกอะไรมาเราสู้ได้หมดนะเห็นไหมตูเลนมาอะไรอย่างงี้คือสู้ได้หมดนะครับเลกเตอร์ก็สู้ได้ ถ้าสังเกตดูสำหรับคนที่เล่นอยู่ตอนนี้นะครับคน top rank rank 1 rank 2 rank 3สำหรับ main ป่านะครับก็คือจะต้องเล่น Eland'orr ซึ่งเป็นตัวที่ strong มากๆไต่ rank ง่ายมากเนี่ยเราเจอลิปโป้อย่างนี้คือเราชนะเขา4ตัวเลยนะครับทุกคนสามารถเล่นต้นเกมใส่เขาได้ ถ้าเรา snowball คือไวโอของไม่ทันเราจะจบเกมเขาง่ายมากนะคือพี่เชื่อเลยถ้าน้องๆเล่น Eland'orr จงเม็ดส้มแล้วอะน้องๆสามารถขึ้น rank สูงๆได้นะมั่นใจ แต่ตัวนี้จะเป็นตัวที่เล่นตาม timing นะครับไปเรามาดู จานสตรีนหรือเปล่าครับอาบาลาฮูแหมคำฮิตคำยอดฮิตติดใจกันอาบาลาฮู นี่ ดูงานดูงานนี่เวลา Eland'orr นะครับ ถ้ากดผีทรงผีเสื้อกดหนึ่งกด skill เรื่อยๆก็คือจะยิง double นะครับทุกคน นี่ดู นี่กดผีเสื้อพยายามรีบใช้ skill อย่างนี้นะครับ คือจะฟาร์มไวมากๆปุ๊บจับ จุบจู นี่แล้วตอนนี้ patch ใหม่คลิปเล่นการนี่คือรวยมากเลยนะ นี่ ฟาร์มไวมาก ไป สักทีหนึ่งมันแล้วเพื่อน
Oh! Oh my god!
ตายสวย first blood ล้อมล้อมตอนนี้เราไม่ได้มากันเลยละ เล่นง่ายมากนะตัวนี้ทุกคนเดี๋ยวนี้ผมจะเล่นสายแบบยิงแทงดีกว่า ต้องลากออกต้องลากออก เขามานะเราต้องออกก่อน โอเคสวยตอนนี้เรายอมเสียไปก่อนนะครับ บัฟเบิบอะไรนิดๆหน่อยๆนะเสียไปก่อน ตอนนี้เราดูที่ timing เขาจะไม่มีเลนนะครับไปเดี๋ยวเราอาจจะต้องไปเลี้ยงเขาเนี่ยเราไม่ต้องสนใจนะเราเล่นเวทอย่างนี้เรื่อยๆนะครับเวทวงเวท buff เข้าไป ชิวๆ เวลากดยิงให้พยายามกด skill 1 skill 2บ่อยๆเด้อเวลาฟาร์มจะฟาร์มไวมาก ยิ่งฟาร์มไวยิ่งดีนะครับตัวเนี้ย เดี๋ยวเราก็ไปปิดก่อนเล็กเด้อตอนนี้ timing เลี้ยเขากำลังขึ้นแล้ว โอเคเราตายคราวนี้เราเข้าเลี้ยเขาได้แล้ว เราต้องไปต่อข้างบนก่อนนะเราเข้าเลี้ยเขา ลุมเขาได้ไงเผื่อเลี้ยเข้ามากัน buff โดนแตะด้วยมานี่มานี่เพื่อน ม้าโอ้โห ออกมาไม่มีติอันนี้เราเข้าไม่ได้นะครับม้าไม่มีติ เราอาจจะต้องปล่อยเลี้ยเขาก่อนนะพอเล่นแรงสูงเขาแบบเขาสามารถปิดเราได้ตลอดเวลานะเลกเตอร์มาแล้วเมื่อกี้ถ้าเราเข้าเลี้ยไปเราอาจจะตายนะ timing กำลังดีตอนนี้เขายังไม่เอาเลนเลย คือเป็นตัวที่ต้องเล่น offlane นะตัวเนี้ยไฮลาไฮลาไฮลาบาฮู สวย เดี๋ยวเราก็ต้องไป timing offlane เด้อตอนเนี้ย
An enemy has been defeated. An enemy has been defeated.
ม้าแบบม้าพยองมากอะ ไอ้นี่เขาสู้เราไม่ได้แล้วนะ ยิงแบบ easy easy แม่ทุกคน ตัวเขาแบบเล่นง่ายมากๆเลยนะฟาร์มก็ไว trade ก็โหดเราแค่เล่นแค่ป่า off นะทุกคนเห็นไหมเราเล่นในฝั่ง offlane ปิโป้ยืนเจ็บอยู่เด้อไม่ค่อยไหวนะไม่ค่อยไหวนะ เฮ้ยโอ้โห เพื่อนฮิลาฮิลา ฮิลาบาฮู ลึกไปเพื่อน แต่ผมอาจจะต้องใช้สมาธิหน่อยนะทุกคนเพราะผมต้องแบบอาจจะต้องแบบคำนวณปลาดงกาดาวใจอะไรนิดนึงเด้อ
お前はもう死んでいる。
ง่ายมาก เนี่ยเขามาสอนเราต้องเล่นนะ ไหวนะเพื่อนถ้าจะเอาอ่ะเอา dark ได้นะ ไฮยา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 บาฮูทาง dark ดิเพื่อน โอ้ย dark หน่อยครับแทงหน่อยเพื่อนหนึ่งตัวหนึ่งตัว เออโอเคสวย เห็นไหมทุกคนมัน snowball ง่ายมาก ตอนนี้คือเรานำไบโอเยอะมากนะ 4,000 ยิงแบบ easy easy
Your team has destroyed a tower.
เฮ้ยมา ถ้ามาได้อยู่ โอ้ย โอ้ยทุกคน โอเคสวย ถ้าพี่ยากหน่อยน้องชาย ต้องมีบูติซีนะ โอ้ยโอ้โหตายเกิดหมดพอดีให้ล่ะให้ล่ะเพื่อนเราอยู่ไหนหมดอุ้ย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 เอาวิ skill แบบหลัง จะเหลือง ไม่เป็นไรทางนี้เราได้อยู่เราออกของอย่างนี้นะคนจริงๆตอนนี้ออกดูดใหญ่น่าจะสู้ได้สบายเลยแบกง่ายมากนะทุกคนดูดิสกอร์ แบบ easy easy เลย จริงผมเล่น timing ของผมผิดนะผมต้องไปแยกรัวๆนะทุกคนเกมจะจบไปกว่านี้อยู่ตอนนี้เพื่อนเราแบบเดินแปลกๆอยู่แยกกันทุกเลนเลย
Bye.
เฮีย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 แบบ โอ้ยอุ้ยแพ้แค่ไบโอนี่แหละผมบอกแล้ว โอ้โห โดนไบโอยิงอย่างแรงเห็นไหมทุกคนเขาเล่นกันเป็นมากเห็นไหมเพื่อนตีป้อมแล้วก็มา ดูโทนก่อนดูโทนก่อน ไอรีนี่สู้ม้าไม่ได้นะเดี๋ยวดูการหนึ่งตัวกันทุกคนเดี๋ยวรอตอนม้าลงอ่ะเหลืองเลยอ่ะโอ้หมูปลาไม่โดนบรรลัยละ แต่ก็ เฮ้ยกาลีทำไมติทางนั้นน่ะ จะเหลืองอะกาลี จะเหลืองกับกาลีนะทุกคนเมื่อกี้เห็นอะ นี่คือมารีวิวนะแต่เล่นเกมตึงจัดเลยทุกคน เอาเพื่อนตีแต่บ้านได้ตึงได้ตึงอันนี้คือการโซโล่นะทุกคนคือ80ดาว100ดาวอ่ะช่วงนี้แบบตึงๆก่อนเรียนกเรียนอ่ะคือเล่นแค่ตัวนี้ก็โอกาสชนะง่ายมากนะเดี๋ยวลองถ้าเราไปเล่นแบบแตกต่างกันดูถ้าผมไปเล่นแบบแรงประมาณ50ดาว40ดาวอ่ะจะเกมง่ายกว่านี้นะสำหรับคนที่อยากกด rank solo อยากไปกอเลียสนะครับตอนนี้จริงๆ80กว่าดาวตอนนี้กอเลียสประมาณ100กว่าดาวนะครับแนะนำว่าสแปมแต่ Eland'orr ชนะง่ายมากๆคือเราจะเลือกแค่2ตัวนะทุกคน Eland'orr กับบัตเตอร์ไฟ นะ ถ้าเราอยากจะปิดทุกอย่างเราก็แค่แบนบัตเตอร์ไฟแล้วก็เลือก Eland'orr โอกาสชนะเราก็เยอะแล้วนึกออกปะทุกคน แต่เราต้องเดินเกมให้ถูกนะ เราอาจจะต้องไปเดินเกมเจาะเลนมังกรเล็กเขาหนักๆนะครับ เพราะ Eland'orr เป็นตัวที่เล่นมังกรเล็กเก่งมากๆนะครับ พอมีของค่อยมาเล่นมังกรใหญ่นะครับ ตัวมันก็จะเป็นประมาณนี้นะทุกคน ส่วนไทยถ้าแบบเราเจอ Eland'orr ซุกเกนเนี้ยฝั่งเขาเล่นแต่ Eland'orr เนี่ยให้แนะนำว่ากดบัตเตอร์ไฟใส่เลยนะครับบัตเตอร์ไฟเป็นตัวที่สู้ Eland'orr ได้ง่ายมาก เจอหน้ามี3 stack ก็คือตายแน่นอน 100%ไม่ว่าจะกด ulti กดวิบวับขนาดไหนก็ตายได้นะครับเพราะโดดไปปุ๊บก็ครึ่งหลอดแล้วอะโดดดีๆก็คือตายแล้วง่ายๆเลยทุกคน basic basic หรือว่าถ้าเราอยากจะเอาแบบเมคใช่ไหมทุกคนเห็นชมอย่างว่า rank สูงเขาจะเล่นเนี่ยบัตเตอร์ไฟเคาน์เตอร์ Eland'orr เนี่ยคนไหนเขาจะรู้กันอยู่เลยนะว่าตัวไหนเคาน์เตอร์ตัวไหนกันนะแต่ผมจะมีวิธีเล่นอีกอย่างหนึ่งนะเวลาเจอบัตเตอร์ไฟเราต้องฉีกเขาให้ได้นะ Eland'orr จะมีข้อได้เปรียบตรงจะสามารถฟาร์มอิสระกว่าบัตเตอร์ไฟนะครับแต่ถ้าเราเจอบัตเตอร์ไฟเราพยายามอย่าไปเล่นตอนเขามี3 stack มี2 stack ยังพอเล่นได้นะครับแต่ถ้าเขามี3 stack คือเราอย่าเพิ่งรีบเล่นมากนะครับรอให้เขาโดดเพื่อนก่อนหรือให้เขาแบบช็อตเผลออย่างเงี้ยค่อยเล่นนะครับผมว่าน่าจะดีสุด อันนี้คือเราจะเล่นง่าย แต่ถ้าเราไปเจอหน้าเขาแล้วเราไม่ได้กด skill หนึ่งมาก่อนนะทุกคน เราจะเจอเขาโดดใส่แล้วเราจะกด ulti ออกแล้วกด ulti ออกเสร็จเขาจะอยู่ในระยะที่ตีได้พอดีไงนึกออกคนเขากดหนึ่งก็ตีเราทันแล้วนึกออกไปแล้วก็จะมี ulti ตามเราทันอีก ถ้าเรากด ulti กลับไปเราก็จะโดน ulti เขาต่อยทีซึ่งเราจะหนียากมากๆ